เห็นว่าเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับบรรยากาศ
ครับก็ ในส่วนนี้นี่ผมว่าวันนี้ว่าทางชาวนราธิวาสเนี่ยต้องขอบคุณไปยังทาง รัฐบาลนะครับที่
ครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีท่านได้ เดินทางมาประชุม คณะกรรมการ ยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
นะครับที่มหาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับซึ่ง ก็ในส่วนของบรรยากาศของกิจกรรมในการ เดินทางของท่านนายกและคณะมาเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ถือว่าจังหวัดนราธิวาสหรือจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราได้รับโอกาส
ค่ะ
อย่างมากทีเดียวนะครับจากการที่ท่านได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับซึ่งในการลงพื้นที่ของท่านเนี่ย นะครับ ท่านก็มารับฟัง นะครับแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการแล้วก็รับฟังในส่วนของ ด่านชายแดนในพื้นที่ทั้ง8ด่านในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ค่ะ
นะครับและในส่วนของนราธิวาสเรามี3ด่านชายแดนเนี่ยนะครับผมเองก็ได้นำ กราบเรียนท่านไปว่าในส่วนของแต่ละด่านนั้นมีความ คืบหน้าในเรื่องศักยภาพ ของแต่ละด่านอย่างไรนะครับอย่างเช่นด่านโกลกตอนนี้ก็มีการเตรียมการในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่
ครับ
ค่ะ
2นะครับ ในส่วนของด่านบูเกตาตอนนี้ก็เป็นการเตรียมการในการจัดทำสร้างแพขนานยนต์ ลำใหม่ขึ้นเพื่อเป็นการ ขนส่งนำพานักท่องเที่ยวการค้าขายของ อำเภอตากใบกับทางฝั่งมาเลเซียนะครับหรือด่านบูเกตาอำเภอแว้งก็เป็นเรื่องการจัดหาจัดซื้อที่ดินเพิ่มในการที่จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างจุดตรวจคนเข้าเมืองกับด่านศุลกากรนะครับอันนี้ก็เป็นได้นำเรียนให้ท่านได้ทราบท่านก็
ค่ะ
ติดตามความคืบหน้าว่าจะต้องเร่งในส่วนการดำเนินการต่างๆของด่านทั้ง3ด่านและนอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้รับชมนิทรรศการในส่วนของการจัดการน้ำในพื้นที่นราธิวาส
ครับ
นะครับและก็ในเรื่องของการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางภาษาประเพณีวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับและก็มีนิทรรศการในการเสริมสร้างศักยภาพของมหาวิทยาลัยเพื่อรองรับการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับและที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมโคบาลชายแดนใต้
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
ส่งเสริมกลุ่มอาชีพในการเลี้ยงโค นะครับเพื่อ ในเรื่องของการอุตสาหกรรมนะครับซึ่งตรงนี้เมื่อท่านรับชมในส่วนนิทรรศการแล้วท่านก็ได้มีการ โฟนอิน กับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่นะครับก็ยังความ
ค่ะ
<laughs> รับฟังปัญหาว่ามีปัญหาอะไรไหมใน
อ่า
อืม
พื้นที่นะครับ มีไม่มีท่านก็บอกโอ้ดีมากขอบคุณนะถ้ามีท่านก็สั่งหน่วยงานอย่างมีอยู่กลุ่มหนึ่งวานของสวยประดีก็บอกว่า
ฮะ ฮะ
ไฟฟ้ายังไม่เข้าเลยท่านก็บอกอ้าว
เออ
อืม
ประสานไฟฟ้าเร่งดำเนินการ
อืม
ค่ะ
นะครับเพื่อกลุ่มจะได้เดินได้และกลุ่มจะได้มีกำไรพี่น้องจะได้มีคุณภาพชีวิตมีรายได้มากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของการประชุมกปต.เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางในที่ประชุมก็มีการอนุมัติ หลักการในแผนงานโครงการต่างๆไป หลายแผนงานโครงการนะครับทั้งในส่วนแผนงานที่เป็น ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือ5จังหวัดนี้ก็มีการขออนุมัติหลักการโครงการฟื้นฟูบูรณะปฏิสังขรณ์วัดและโบราณสถานพระพุทธศาสนา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวานก็อนุมัติหลักการไป นะครับแล้วก็ขออนุมัติการส่งเสริม อัตลักษณ์ทางภาษาประเพณีวัฒนธรรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งของสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ค่ะ
เมื่อวานก็มีการอนุมัติไปเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ จังหวัดนราธิวาสนะครับเมื่อวานผมเองท่านเลขาธิการศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีการนำเสนอโครงการเพื่ออนุมัติในหลักการเช่นเดียวกันนะครับ10โครงการด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ